โอเคครับ สวัสดีครับผม มาใส่ดักหนูครับ ใส่ได้ยี่สิบคันครับ เอามาสี่สิบครับ ตากระท่อมนี่บอกว่าเขาใส่เมื่อคืนมั้ง เมื่อคืนวันก่อน เห็นว่าเดินดูทั้งวันทั้งคืนนะ ทั้งคืนถึงเช้า วันนี้หนูจะออกไหมครับ ใส่สักได้สักยี่สิบ ใส่ได้ดักยี่สิบดักก็ ได้สักแต้มหนึ่งสองแต้มก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ได้ถ่ายดูครับ วันนี้ลมแรงครับ ผมชอบมากเลยถ้าลมแรงเนี่ย โอเคครับ มาลุ้นกันค่ำคืนนี้ครับ ถือว่ามาเอาบรรยากาศกันแล้วกันครับ กล้องก็ไม่ได้เอามา ไอ้ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามา โอเคครับผม สวัสดียามเช้าๆครับผม เมื่อคืนไม่ได้ออกครับ เนื่องจากดูหมายกันแล้ว ไม่ค่อยหวังเท่าไหร่ครับ โอเคครับ มาดูหมายแรกกันครับ อืม โอ้ ทางออกตรงนี้ เฮ้ย ดักหายอันหนึ่งครับ ไม่หาย คิดว่าหาย ไม่ชนครับ ไม่ออก ไม่ออกครับ โอเคครับผม ไปหมายต่อไปครับ โดนครับ แต่ดูตัวครับ โอ้โห ต้องปล่อยครับ อือหือ ก็หัวไม่โป้งนี่ครับ โอเคครับผม ปลดปล่อยเขา ใส่อยู่สี่ดัก หนึ่ง สอง ทำไมมันน้อยจัง ต้องมีตรงไหน เดี๋ยวเดินดูอีกครับ แต่ละตัวครับวันนี้ มีแต่รุ่นปลดปล่อย ปล่อยครับ อืม ตายแล้ว โอเคครับผม ปลดปล่อยอีกแล้ว เออ โอเคครับ มาดูจุดสุดท้ายกันครับ อันนี้ก็ถือว่าได้ตามเป้าแล้วนะครับ เพราะว่า เมื่อเย็นพูดว่า สองแต้มก็ ดีใจแล้วครับ ได้สองแต้มจริงๆครับ แต่รุ่น รุ่นปลดปล่อยครับ เอ้า เอ้า โดนอีกแล้ว ถ้าได้ไซส์เนี้ย โห โอเคเลยนะครับ โดนครับ อันนี้ หนูจะจะเลยครับ โอ้ย โอเคครับผม ถือว่ายังหมาครับ โอเคครับ มาดูฝั่งนี้ครับ ใส่ นี่ ดักหาย ยังอยู่ยังอยู่ ไม่หาย ไม่ชนครับ ไม่ผ่าน ตัวเดียว ได้สามแต้มสงสัยต้องปล่อยอีกแล้ว มันไม่ใหญ่ครับ โดนอีกเหมือนกันครับนี่ อันนี้ก็โดนครับ ดูตัวครับ โดนเหมือนกันครับโอ้โหสี่แต้มครับเช้านี้ มีแต่ตัวแบบ เอาไงดีครับ โอเคครับเอาไป โอเคครับผมสองแต้มครับ สองหางเช้านี้ ดัก ดักก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ สองครับ หมายอย่างสวยเลยครับถ้ามาทันตั้งแต่แรกครับ เสียดายหมายตรงนู้นมาก เหลือแต่หนูน้อยครับ <laughs> ลูกหนูพุกครับ แต่ถือว่ายังหมานครับใส่รุ่นนี้ได้นี่ไม่ใช่โอเคครับผมวันนี้ ลาไปก่อนครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับช่วงนี้ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เลยครับ บรรยากาศลมเย็นๆครับ โอเคครับผม สวัสดีครับผม ย่างใส่ใบตองครับ ใส่ใบตองครับ หอมๆครับ นี่ครับค่อยๆแกะไปทีละชั้นทีละชั้น ใกล้แล้วครับ แก้ว สวยงามครับสวยงาม สวยงาม หนูย่างครับหนูย่าง สวยงามครับ กินข้าวครับด้วยกันครับผม